ก็เอามาตำส้มกินเขาว่างั้นนะ
ยังไม่เคยทาน
แต่แครอทไม่น่าจะเป็นไร
อ๋อ แครอทนะเคยเห็นกับส้มตำ ใส่กับส้มตำอยู่ แต่ไอ้ตำมั่วตำซั่วอะไรก็ไม่รู้
อาหารต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ วันนี้เสนอเมนู
กินเล่นเนาะ
ตำภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
คนลาวเขามาเที่ยวบ้านเรา เขาไปสั่งอาหารจากเขาว่า โอ้ย ผัดไทยเป็นตาแซ่บเนาะ ขอสั่งผัดไทยหน่อย เขาว่า บัดเขาเอามาใส่บอกว่า อาโกย ขั่วหมี่ <laughs> คือหมี่เขาทำกินอยู่แล้วไง อาโกย ขั่วหมี่ เขาว่า ว่าแต่ยังไง เขาก็ชื่อว่ามันผัดไทย มันน่าจะเป็นแบบ ผัดที่มันใส่อย่างอื่น ใส่ผัก ใส่เห็ด ใส่แล้วแต่ ไม่รู้ยังไงนะฮะ แล้วแต่ อันนี้คนลาวเขาก็ตลกกัน เหมือนเราจะทำอาหารให้ชาวต่างชาติ แต่เราบอกว่าตำภูเขาไฟ โอ้ย ตำแตงโม ตำแตงภูเขาไฟ เลิศ อาหารสำหรับผู้ลด
ข้าวใส่น้ำหนัก เยอะๆ หน่อยนะ เดี๋ยวปวดท้อง พริกไม่ค่อยใส่เยอะนะ ใส่พริกเยอะนะ
ก็เกือบ 10 เม็ดนะ
มันคือข้างนอก เห็ดนี้เห็ด เก็บพืชสวนครัว แล้วไปแล้วสองมื้อค่ะ แล้วไปแล้ว 2 วัน ซึ่งเพราะฉันอยู่ไต้หวันคือวันหนึ่งคือ 400 บาท เธอคิดดูสิ มันทุ่น แล้วมันก็ถูกปากคนที่เกิดที่นี่อะ อยู่พุ่นได้ไก่ทอดอันนึง ส่ำนั้นแหละ มันไปแล้ว 70 บาท 80 บาท หากินง่ายของถูกเข้ามาแล้ว ประเทศไทยเป็นประเทศที่ Amazing
ของอยู่ของกินอยู่น้ำปลาน้ำดงเนาะ
อืม
น้ำดินน้ำดอนกับนี่ บางทีเราก็ตั้งข้อสมมติฐานว่า อาหาร มันจำเป็นที่จะต้องซื้อหาด้วยหรือเนาะฝรั่งมันก็ คือเขาต้องซื้อหาไงแต่พอเรามาอยู่เมืองไทยเฮ้ยเขาพาเดินเข้ามันได้อาหารออกมาแล้วเฮ้ยมันมีนี่ด้วยเหรอเ
โอ้ดูแรงวันได้เนี่ย
แล้วไปมื้อหนึ่ง
พราะเขาต้องไปหาเงินซื้ออาหารไงเนาะ
ถูก มันเข้าเมือง
พวกเขามีชีวิตด้วยกัน
เศรษฐกิจเขาต้องทำงานแล้วก็เอาตอนนั้นไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ซื้ออะไรกินทูโค
อืม
แต่มุมมองปอจิปอจาก็เกิดอ้ำพิบหยับ มันบ่ได้อยู่กับระบบ
เพื่อนใครแล้วโอ้แอมนี่
อืม
เห็นไหมพาเมียเขามากินดอกอะไรดอกกล้วยอ่ะแกงดอกกล้วยอ่ะไอ้ฝรั่งนั้นอ่ะ เขามากินแล้วเขาภูมิใจแล้วก็ไปเอาเมียเอาลูกเขามาเพื่อมากินแกงกล้วยนะ
ถูก
ขี่เครื่องบินมาหมดตั้งเป็นแสนเพื่อมากินแกงกล้วย
อืมแค่นั้นเองเนี่ย
อืม
อืม
อืมไม่เคยเห็น
เขาไม่เคยกินไม่เคยเห็นเนาะ
อืม
แต่บ้านเรานะแกงกินได้ทุกอย่างเลย
เธอต้องทำแบบนั้นฉันกินอีกเธอต้องทำแบบนั้นฉันกินอีก แต่เขาหาคนแก่คนนั้นเขาต้องหาคนนั้นเลยนะเธอให้ทำให้เขานะเขาไม่เอาคนอื่นเลยนะ
อืมคนไหนทำอร่อยเขาก็ชอบให้คนนั้นแหละทำ
อืม
นี่ฝรั่งโง่อีกคนหนึ่ง ไปดูคลิปวิดีโอ ประเทศไทย เห็นบ้านเราจับ ตั๊กแตนปาตังก้า
อืม
จับแมงมาทอดกิน ฝรั่งก็บอกว่า อยากไปเที่ยวประเทศเธอมากเลย แต่ทำยังไงถึงจะอยู่ได้เพราะว่าเขาไม่กินข้าวเขากินแต่แมง
<laughs>
<laughs> นี่ก็ฝรั่งโง่กว่า
แต่ก่อนมันว่าคนไทยนะกินแต่ใบไม้
อืม
ไม่รู้ว่าของอร่อยเนาะ
จะอยู่ได้ยังไง
พอได้กินติดใจไง
หรอ อืม
เลยตัวเองไม่กินกลับไปกินแต่ผัก
เออโอ้ยตายเนาะกูว่า แม่ง
เวลาเขาดูผ่านจอเขาเหมือนกับพวกเราไปกินหญ้ากินอะไรนะแม่
อืม
ไปเก็บเอาอย่างนี้อย่างนี้แต่ของเขามันก็ต้องเป็นผักสลัดผักอะไรอย่างนี้เนาะ
นั่นแหละเราก็ปลูกเองไง
อืมอันนั้นคือมันเป็น บางอย่างแต่ของพวกเราเฮ้ยอะไรไม่รู้มันเป็นต้นไม้อะไรไม่รู้มันเอามาทำอาหารหมดเลย
ผักติ้วใครจะไปกินผักติ้วอยู่ในป่า ผักอะไรคะที่เธอกินกับไอ้
ไอ้ผักที่
ลาบปลาดุกที่เธอหึนๆน่ะ
ถ้าเราปลอดอ่ะ
ก็ยังว่าเขาจะมันจะกินได้เหรอดูมันใบสักๆอืม
ถ้าปลูกเองมันปลอดภัยเนาะ ไอ้ซื้ออย่างนั้นแหละมันใส่เคมีเยอะ
ถูก
ถ้าพริกน่ะโอ้ยเนาะ เห็นในโทรทัศน์นะเขาฉีดยาน่ะพริกเนี่ย เขตทางลาวนะ
โอ้
โอ้
ฉีดจนดำหมดเนาะ
จ้ะ
ฉีดจน
ก็ฉีดจริงๆเนี่ยพริกเนี่ย
จันบุเรียงนั่งร้านอาหาร นั่งร้านอาหารสั่ง กับข้าวกับผักมาโบกินผักฉันเอาผักมาให้ฉัน เพราะฉันได้ไปกินอาจารย์รู้ฉันขาดผักฉันรู้มันทำยังไง โบกินเลย โอ้ อาจารย์ต้นไม่ได้กินของอร่อยนะวันนี้น่ะ
อืม
มันเป็นอากาศช่วงนี้คือกินอะไรก็ท้องเสียหมดเนาะไม่ว่าจะใคร
จ้ะ กินอะไรก็แล้วแต่
หนาฮ้อน
ไข้เต็มโรงพยาบาลเลย
แบคทีเรียมันทำงานด้วยชามันหนาฮ้อน
มีแต่คนปวดท้องเยอะ
อืม อืม
อืม
แบคทีเรียมันโตได้เร็ว
มันเหมือนมันคลึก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 อยู่ในท้องเราน่ะเนาะ
จ้ะ
เรากินน้ำเข้าไปแบบเออปุ้ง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 อยู่กับท้องกินข้าวเราไปหนึ่งก็อ๋อปวดปวด
เหมือน มันมัน มันปวดปวดงึมงึมจ้ะได้หรอ
นุงนุงยุ่มยุ่มยุ่มอย่างนั้นนั่งนั่งแป๊บหนึ่งก็หายแป๊บหนึ่งก็ปวดเข้ามาอีกเนี่ย
เด็กแบบนั่นแหละ นางว่าหายสนิทก็มันไม่สนิทนะ
อืม มันไม่ปกติอ่ะ
นั่นแหละ
แป๊บหนึ่งอะกินเข้าไปอ้าวปวดท้องอีกแล้วเหรออ่ะก็เข้าห้องน้ำ
เพราะเราพอกินอิ่มมากก็ไม่ได้
ทำไมคะ
อืม
ต้องอิ่มพอดีใช่ไหม
จ้ะ
อืม
หมอว่ากินน้ำเยอะๆพอกินเยอะๆ